เพราะฉะนั้นการอธิษฐานจิตไม่ว่าอธิษฐานบรรจุ นะ ถ่ายทอดให้โดยตรงหรือว่าลงไปในวัตถุมงคล นะก็จัดว่าเป็นการลงทุน นะชนิดหนึ่ง นะที่จะสูญเปล่าหรือไม่สูญเปล่าก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่รับไป นะจะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาได้ขนาดไหนถ้าเข้าถึงจิตเข้าถึงพลังภายในพลังจิตจริงๆก็สามารถที่จะรับถ่ายทอด นะตามที่ข้าพเจ้าเคยให้ธรรมะคนอื่นมาแล้วก็ใช้พลังจิตเนี่ยเคยให้นะสมัยบวชใหม่ๆได้พรรษายังไม่มาก พอถ่ายทอดไปจนหมดพลังปุ๊บเนี่ย เราก็อธิษฐานเอาเหรียญพระเนี่ย <laughs> มาไว้ในกำมือเลย แล้วก็สำรวมอธิษฐานจิตขอบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะที่ท่าน ได้บรรจุพลังจิตนี้จง นะคล้ายๆว่ามาช่วยทำให้เรามีพละกำลังที่จะทำงานศาสนาต่อไปได้เผยแผ่ธรรมต่อไปได้มันก็จะมีพลัง นะรับจากเหรียญนั่นก็ดีหรือรับจากครูบาอาจารย์ที่เราไปเที่ยวหาก็ดีเนี่ยบางทีเนี่ยเราไปขอบารมีเราก็รับถ่ายทอดจากจิตสู่จิต อันนี้มันก็มีกันนะมันเป็นเรื่องของฌานสมาธิ นะมันเป็นเรื่องของเหมือนกับโลกียะ มันไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญนะเรื่องไอ้พวกปาฏิหาริย์พวกเนี้ย ไงก็สู้อนุสาสนีปาฏิหาริย์ไม่ได้ที่ว่าพอฟังธรรมปุ๊บ แสดงธรรมปุ๊บแล้วก็มีผู้บรรลุตามแล้วก็ให้เขาไปปฏิบัติเอาเอง นะภายนอก นะนอกจากทำภายในแล้วรับภายในแล้วก็ปฏิบัติภายนอกนะรู้หลักการปฏิบัติ อันนั้นจะดีกว่า เพราะฉะนั้นการอธิษฐานจิตเนี่ยมันก็ต้องใช้พลังจิตเหมือนกัน นะแต่ว่าเป็นการใช้พลังที่ว่าเหมือนกับมาสนับสนุนที่ได้ผลเนี่ยนี่เป็นการทำประโยชน์ส่วนรวมนะ นะแต่การทำประโยชน์ส่วนตัวแล้วการอธิษฐานจิตเนี่ยอย่างที่อย่างที่อธิบายให้ฟังอ่ะเราทำทานทีนึงใส่บาตรทีนึงเราก็อธิษฐานจิต ปรารถนาก็ให้เราบรรลุพระนิพพานอะไรเงี้ยหรือว่าให้มีทรัพย์มีอะไรแต่มีอะไร <laughs> ก็แล้วแต่เราจะอธิษฐานแล้วกันเอาภาษาชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องลึกซึ้งอะไรหรอก แล้วก็ เราก็ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆอธิษฐานบ่อยๆนะเพื่อเป็นการตอกย้ำเราให้มีศรัทธามีอะไรแต่มีอะไรที่จะทำให้มันสม่ำเสมอ เพราะไอ้อธิษฐานบารมีนี่มันเต็มแล้วอะนะ ไม่ว่าเราจะทำพวกปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยพอศีลสมาธิปัญญาของเราเนี่ยเริ่มเพิ่มทับทวีมากเข้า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 บารมีบารมีส่วนอื่นๆมันก็ตามมาเองแหละ อย่างทานบารมีที่เราทำเนี่ย นะถ้าเราปฏิบัติสมาธิ เจริญนิพพานาเนี่ยก็จนกระทั่งคุณธรรมละเอียดสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งสละชีวิตได้เนี่ย นะเข้าถึงตัวปรมัตถ์แล้วเนี่ย ไอ้พวกทานปรมัตถ์ปรมัตถบารมีเนี่ยมันมาเองแหละ แต่ถ้าเป็นพวกปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยต้องทำให้ถึงกายนอกเลยบางที นะบางองค์บางท่านก็อาจจะตัดคอปะ ตัดคอถวายพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่กินยาตายกินยาตายโดยที่ว่าผิดหลักแล้วเนี่ย จ้างคนอื่นมาให้ฆ่าตัวเองตายอันนี้ไม่ถูกต้องนะ แต่ไอ้ที่พระโพธิสัตว์ที่ท่านเคยทำในสมัยอดีตนั่นท่านมีศรัทธาที่แรงกล้า จิตใจของเขาตั้งมั่นในศรัทธาในพระพุทธเจ้า อันนั้นจิตใจไม่วอกแวกเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจนกระทั่งจิตของเราตั้งมั่นสูงสูงมากเข้าจนกระทั่งเป็นปรมัตถ์แล้วเนี่ย เราเอาแค่ปรมัตถ์อยู่ภายในนะ เราเป็นสาวกพุทธเจ้าเนี่ยเราปฏิบัติยอมตายเป็นตายเนี่ยเราเชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นการประหารอย่างเด็ดขาดหมายถึงตายก่อนตาย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันก็กลายเป็นทานปรมัตถ์ได้ เราก็เข้าถึงตัวปรมัตถ์เราเสียสละเราสละทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตของเราเพื่อให้ พึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะว่างั้นเถอะ ก็บอกพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ นะ <laughs> นี่ไงเป็นปรมัตถ์ได้เหมือนกันเราสามารถสละชีวิต นะเพื่อรักษาธรรมะ แล้วเราก็จะพ้นจาก ถ้าผู้ใดมีเราเป็นกัลยาณกัลยาณมิตรคือพระพุทธเจ้านะ เราจะพ้นจากความแก่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยและความตาย นะพอจิตมันจิตหลุดพ้นมันสะอาดผ่องแผ้วเนี่ยมันก็สบาย แต่พ้นเจโตเนี่ยมันจะรู้ได้ชัดเจนเหมือนกันแต่ถ้าพ้นปัญญาอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไปอยู่เรื่อยๆถ้าถ้ามีเจโตอยู่ด้วยทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะรู้ชัด